เหยื่อเหยื่อปืนมาได้
เหือหานี่เนี่ยสักอย่าง
โดนแล้วครับเพื่อนๆโดนแล้วครับเห็นไหมครับ ต้องใช้นี่ครับ มีไซส์เหรอ โอ้มีไซส์นะเพื่อนๆ อุ้ยกระสูบเพื่อนๆโอ้โห ครับว้าวกระสูบครับเพื่อนๆหนึ่งแต้มนะ มันอยู่ด้วยกัน นี่ครับกระสูบนะ โอ้กระสูบเพื่อนๆ ฝูงกระสูบเหรอ โอ้เจอกันฝูงกระสูบครับ เจอกันโอ้โหไม่ยอมนะ
ผมก็สู้หรอ
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับไม่รู้ครับพี่หนาน แต่น่าจะ น่าจะเป็นปลาชะโดนี่แหละ กระสูบครับหนึ่งแต้มแล้วนะเพื่อน นี่ฮะกินอ่า อืมโดนอีกแล้วเพื่อนฝูงกระสูบครับโอ้ยฝูงกระสูบครับพี่หนาน
สู้ก็สู้ก็สู้
ฝูงกระสูบครับเพื่อนนี่ครับสองแต้มแล้วครับ โอ้โหเป็นกระสูบฝูงนะอย่าให้หลุดนะพี่หนานดูให้ดีนะครับกระสูบฝูงครับเพื่อนๆโอ้โหโคตรมันครับ
ผมก็สู้
กินเอ่อสปิน
อืม
กินแมปนะครับแมปนะ ไม่รู้เขาเรียกอะไรผมก็เรียกไม่ค่อยถูกเท่าไหร่
ผมก็สู้
ดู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 ตัวดูตัว นะกินแมปนะ อ่าวันนี้ได้คอนเทนต์ครับได้คอนเทนต์นะเพื่อนๆ อยู่ไหนล่ะ ปุ่นปุ่นปุ่นกินกระสูบนักล่านะ โอ้โห มันเลยครับวันนี้ผมก็เพิ่งเคยเจอนะเพื่อน กระสูบนะ กัดนั่นน่ะกัดนะไล่นะเนาะ อืมไล่นะมันไล่นะบอกแล้วเหยื่อนี่มันไล่ไง กินประเภทเนี่ย โอ้โหหนองหลวงก็มีนะฮะกระสูบฝูงนะ ออกล่าเป็นฝูงเลยนะเพื่อนๆ อืมโดนแล้วครับโดนแล้ว โดนแล้วครับโอ้โหเป็นลูกกระสูบนะกระสูบไซส์เล็กนะครับ โอ้มันมาทั้งเล็กทั้งใหญ่ครับเพื่อนๆอ่ะเก็บก่อนเนาะเก็บก่อนนะครับเก็บก่อนนะ เก็บก่อนนะเก็บก่อนนะ มันจะมีทั้งใหญ่ทั้งเล็กนะครับ โดนแล้วครับพี่หนานโดนแล้วครับ
หนอนโดนแล้วครับ
นานโดนแล้วนะ
โดนหัวหนอนแล้วครับ หัวเล็กนะครับ
ขอน้อยใจเย็นใจเย็น ขอเล็ก
นี่นะ นี่นะโอ้โหหนอนโดนแล้ว
โดนแล้วครับพี่หนานโดนแล้วครับไปกระสูบนะ สูบฝูงนะครับ
ใหญ่ครับใหญ่ โอ้โหไซส์ใหญ่เลยโอ้โหหลุดดีครับใหญ่ครับตัวนี้ โอ้โห
เอา พอแล้ว ไอ้ขอเดียวนะอย่ากินก็
เล็กเลย
โอ้โหโดนแล้วครับโอ้ยเป็นชะโดครับ จะงงเลยชะโดครับ ชะโดป่ะ ชะโดนั้น งงเลยครับ เป็นชะโดครับ อยู่ด้วยกันเหรอเนี่ยครับโดนแล้วครับนี่ครับ
โด
นี่ครับ นี่ครับเป็นชะโดครับเพื่อน ชะโดกับกระสูบอยู่ด้วยกันเหรอ
ใช่ละ
อ๋อเดี๋ยวเก็บก่อนนะครับเก็บก่อนนะ เก็บก่อนนะครับ งงเลยครับเป็นชะโดครับเพื่อน
ผมไล่แบบนี้
นี่ครับ ผลงานวันนี้ฮะพอได้ลาบครับเป็น ผลงานวันนี้ครับพอได้ลาบครับเป็นปลากระสูบนะ